โหโคตรเล็กเลยว่ะทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ หรือว่าพี่จะเช็คของก่อนไหม
โอ้ยไม่ชงไม่เช็คมันละไปขึ้นรถเลย
อืม อืม
หืม
ใจร้อนจังเลยนะคะ ออยว่า เราไปอาบน้ำกันก่อนดีกว่าไหมคะ
หืมพี่ไม่ไหวแล้วอะขอพี่เถอะนะ
นะ นะคะ
อืม
ไปอาบน้ำกันก่อนนะ
ก็ได้ แต่ต้องอาบพร้อมพี่นะ
อืมได้สิคะ ไปเลยไหม
ไป โอ้ย
อ้าวกลับมาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้วอุ้ยรถติดมากเลยอะเปิ้ล โอ้ยเมื่อยก็เมื่อยเดี๋ยววันนี้เปิ้ลนวดให้พี่หน่อยนะ
หืมเอาเชียวนะ
ก็มันเมื่อยจริงๆอะ
เออพี่ชัย
อืม หืม
เดี๋ยวช่วงเนี้ยน้องสาวเปิ้ลจะมาอยู่ด้วยสักพักหนึ่งอะค่ะ พอดีเขาได้งานอยู่แถวเนี้ยนะ
อืมก็ได้ดิ พี่ก็ยังไม่เคยเจอหน้าน้องสาวเปิ้ลเลยนะ
อืม ออย พี่ชัยนี่ออยค่ะน้องสาวเปิ้ลเองออยนี่พี่ชัยแฟนพี่
สวัสดีค่ะพี่ชัย
อืม เออเปิ้ลเดี๋ยวพี่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะพอดีพี่รู้สึกร้อนๆอ่ะอืม
ร้อนอะไรอะ แอร์ก็เปิด แปลก
พี่ชัยคะ พี่ชัยคะ
โอ้ย
พี่ชัย
มาทำอะไรเนี่ย
ตามมาสิคะ
อะไรอีกวะ มีอะไรอะออย
พี่ชัยคะ ออยนอนไม่หลับเลยอ่ะพี่ชัยมานอนกับออยไม่ได้หรอ
จะบ้าเหรอออยเนี่ยพี่สาวของออยอะก็นอนอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเขาตื่นขึ้นมาแล้วทำไงอะ
ไม่เห็นเป็นอะไรเลยพี่เปิ้ลเขาหลับลึกจะตายนะคะนะ
ออยที่นี่อ่ะพี่ไม่ใช่ลูกค้าของออยนะออยจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้าพี่ไม่ยอม ออยจะไปบอกพี่เปิ้ลนะคะ
เฮ้ย ไม่ได้นะออยถ้าพี่เปิ้ลรู้อะเรื่องใหญ่แน่ๆ
งั้นออยไปบอกพี่เปิ้ลเลยดีกว่า
เฮ้ยไม่ได้นะออย
ถ้าไม่อยากให้บอกพี่ชัยก็มานอนกับออยสิคะ นะ
อืมวันนี้อากาศดีนะพูดถึงอ่ะ
อืม
อืม
ไม่ค่อยร้อนเนาะ
อืม
พี่เปิ้ลออยไปทำงานก่อนนะ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วอะแล้วจะถึงที่ทำงานกี่โมง
ก็ออยแต่งหน้าอยู่อ่ะงั้น ให้พี่ชัยไปส่งได้ไหมคะจะได้ถึงไวๆไม่ต้องต่อรถด้วย
อืมก็เอาสิ พี่ชัยไปส่งน้องเลยนะ ถือว่าช่วยมันอะ
วันนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวไปทำงานสายโดนไล่ออกแต่วันแรกจะแย่ นะ
นะนะคะพี่ชัย
ไปงั้นรีบไปเถอะ
งั้นออยไปทำงานก่อนนะคะ
จ้ะ ไปสิพี่
ออยจะให้พี่จอดรถตรงนี้ทำไมอ่ะ
แหม ก็ทำแบบที่เราเคยทำกันไงคะ
ออยพี่ว่าเราเลิกทำแบบนี้กันเถอะนะ
ทำไมอะคะ อยู่ๆจะเป็นคนดีขึ้นมาเหรอ ออยก็เป็นเมียพี่อีกคนนึงนะ
ออย พี่ว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ ก็ตอนแรกพี่ไม่รู้ว่าออยเป็นน้องของเปิ้ลน่ะพี่ไม่อยากให้เปิ้ลเขารู้เรื่องของเราอ่ะ
ถ้าพี่ชัยไม่อยากให้พี่เปิ้ลรู้พี่ชัยก็ต้องยอมออยนะ ไม่งั้นออยจะไปบอกพี่เปิ้ลให้หมด
ออย
พี่ชัยคะ เดี๋ยววันนี้เปิ้ลไปดูงานที่ต่างจังหวัดกับบริษัทนะคะ
อ๋อได้สิเปิ้ล
ไปกี่วันเหรอคะ
ก็ไป3 วันอะทำไมหรอพี่ไม่อยู่แกจะทำไมอะ
เปล่าค่ะก็แค่ถามเฉย
ถ้างั้นเดี๋ยวเปิ้ลขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
อืม
พี่ชัยคะ วันนี้ เมียพี่ไม่อยู่ เรามีความสุขกันไหมคะ
เฮ้ย
ไหนบอกว่าพี่เปิ้ลไปต่างจังหวัดไงคะ
แกนี่มันหน้าด้านจริงเลยนะ ฉันนึกอยู่แล้วเชียวว่ามันต้องเป็นแบบเนี้ยอีน้องเลว
พี่เปิ้ลรู้ได้ไงอะ
ก็ผัวฉันนะสิมันสารภาพหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ใช่ใช่ ขืนเป็นอย่างนี้ทุกวันน่ะแย่แน่เลย เอาไงดีวะ เปิ้ล เปิ้ลเปิ้ล
อืม
ตื่นมาคุยกับพี่แป๊บหนึ่งได้ไหมอะ
อะไรอะพี่วันนี้เปิ้ลเหนื่อยนะให้เปิ้ลนอนเถอะ
พี่มีเรื่องจะคุยกับเปิ้ลอะ มีเรื่องอยากจะสารภาพคุยกับพี่แป๊บหนึ่งนะ
เรื่องอะไรอะ
เออน่าลุกขึ้นมาก่อนเถอะ
โอ้ย มีอะไร
เปิ้ลทำใจดีๆนะ ฟังพี่สารภาพ คือมีอยู่วันหนึ่งอะพี่หนีเปิ้ลไปเที่ยว แล้วพี่ก็ไปซื้อบริการจากผู้หญิงคนหนึ่งแล้วปรากฏว่า ผู้หญิงคนนั้นคือออยน้องสาวของเปิ้ลน่ะ แต่พี่ไม่รู้จริงๆนะว่าออยเป็นน้องสาวของเปิ้ล พี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ แล้วก็ ทุกวันเนี้ย ทุกคืนอ่ะออยก็เข้าหาพี่ทุกวันเลยอ่ะ พี่รู้สึกผิดกับเปิ้ลน่ะพี่ขอโทษนะ เปิ้ลให้อภัยพี่นะ
พี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
พี่รู้ว่าพี่ผิดอ่ะ เปิ้ลจะด่าจะว่าพี่ยังไงก็ได้นะ พี่ไม่โกรธเปิ้ลหรอก
พี่นั่นมันน้องวะนะ พี่ทำอย่างนี้พี่ใจอะไรคิดอะ
พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะเปิ้ล พี่ก็เสียใจนะ
ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอะ ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้ฮะแล้วอย่างนี้ทำยังไงอะ
ทำไม ผัวพี่มันก็เหมือนผัวฉันนั่นแหละ ที่ตอนเด็กๆอ่ะฉันยังได้แต่ของเหลือพี่ตลอดเลย ก็แค่ผู้ชายคนเดียว มันจะทำไม
แกนี่มันเลวเกินคนจริงเลยนะออย แกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลย จากนี้ไป เราตัดขาดกัน ฉันถือว่าฉันไม่มีน้องอย่างแกอีกไป
พี่ชายคะออยก็เป็นเมียพี่ชายเหมือนกันนะ
ไปสิก็เปิ้ลเขาไล่แล้วไงไปดิ
พี่ชาย
ไป
ไปสิ
ไปก็ได้
ส่วนแก จากนี้ไป เราเลิกกัน เชิญเก็บข้าวของออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
อะไรอะเปิ้ลก็ไหนเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลให้อภัยพี่แล้วไง
ไป
พี่ไม่เลิกนะเปิ้ลอย่าเลิกกับพี่นะพี่ขอร้องล่ะพี่สำนึกผิดแล้ว
ปล่อย นี่ แกคิดว่า ฉันจะสามารถให้อภัยคนที่นอกใจฉัน ไปมีอะไรกับน้องสาวตัวเองเหรอ
แต่พี่ไม่ได้ตั้งใจอะเปิ้ล
ออกไป
พี่ขอโอกาสอีกครั้งนะเปิ้ลนะ
จะออกไปดีๆหรือว่าจะให้ตำรวจลากคอออกไป ออกไปสิ
พี
ไป
่